สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ Ghost House ผีเล่าเรื่อง คืนนี้ผมได้หยิบยกเรื่องหลอนๆเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นประสบการณ์ของคุณบิวนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง ป่าช้าเก่า บิวเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ เกิดและโตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันนี้บิวอายุ 21 ปี ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้ แต่ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ตอนนั้น บิวเพิ่งอายุได้ 15 ปี บ้านที่บิวอาศัยอยู่นั้น ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองออกไปพอสมควร ในละแวกบ้านของบิวจะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านปลูกติดติดกัน ไม่มีรั้วกั้นซอย ทางเข้าบ้านของบิวจะอยู่ถัดจากซอยทางเข้าป่าช้าของหมู่บ้าน ถ้าเกิดวันเดินขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าของบ้าน แล้วมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะเห็นต้นจามจุรีต้นใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในป่าช้า ซึ่งต้นนี้ มันมีมาก่อนที่บิวจะเกิดด้วยซ้ำด้วยความที่เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในชนบท ด้านข้างของป่าช้านั้น จะมีสนามฟุตบอลเล็กๆ และก็สนามตะกร้อให้พวกวัยรุ่นในหมู่บ้านได้มาออกกำลังกายกันในตอนช่วงเย็นๆ